สวัสดีครับผมกำนันโอนะครับทีมงานบอยเศรษฐีนคราชนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับจะพามาดูบ้านอีกหนึ่งหลัง บ้านสวยสวย ฟังเสียงนะฮะสวยสวยนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่เจ็ดสิบห้าตารางวาหนึ่งไร่เจ็ดสิบห้าตารางวาไม่ถึงหนึ่งงานนะครับอยู่หน้าวัด อยู่แหล่งชุมชนประปาไฟฟ้าไม่ต้องพูดถึง มีนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มี พื้นที่ตรงนี้นะฮะมีรั้วด้านหน้าแล้วนี่เป็นบ้านเป็นสไตล์บ้านสวนมีสระน้ำหนึ่งลูกบ้านหนึ่งหลังพื้นที่กว้างสุดเขตตอนนี้หน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรจากกำแพงนี้นะ หน้ากว้างประมาณห้าสิบเมตรอ่า เดี๋ยวเราพาบุกถึงบ้านเลยถึงห้องนอนกันเลยนะครับ สุดตรงนู้นตรงรถผมจอด โดยประมาณนะห้าสิบเมตรทางหลวงสามศูนย์สามแปดตรงนี้ สามศูนย์สามแปดอยู่หน้าวัดโพธารามกลัวผีไหม นะครับถ้ากลัวผีก็ ก็ก็ก็กลัวไง ก็ก็แขวนพระไง อ่า นี่วัดใหญ่โตมโหฬาร อยู่ห่างจากตัวเมืองสุพรรณนะครับประมาณ สามสิบกิโล ดอนเจดีย์สิบห้ากิโลนะครับเซ็นทรัลเวสเกตร้อยกิโลเป๊ะเลยนะครับ ร้อยกิโลเป๊ะจากนครปฐมก็ร้อยสิบกิโลนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือ อ่าเขาสร้างบ้านหน้าด้าน หน้าบ้านไปทางทิศเหนือ ตามหลักถูกหลักทุกอย่างนะครับ รถไข่น้องามงามแท้ <laughs> ไม่ได้ล้างเลย โอ้ยเราทำงานทุกวันครับ ไม่มีวันหยุดราชการเลยหยุดเข้าพรรษาก็ไม่ได้หยุด วันหยุดลูกค้าคือวันทำงานของเรานะฮะแต่ก็ภูมิใจสนุกสนานก็เหมือนได้เที่ยวทุกวันนะครับผมไปโน่นมานี่ไม่เคยได้หยุดนะฮะไม่ได้หยุด บางคนก็อิจฉานะ ได้ไม่ได้นั่งอยู่แต่ในห้องไม่ได้นั่งอยู่โต๊ะทำงานเนี่ย เขตของเราอันนี้เป็นลำนางสาธารณะนะ อ่าของเราตั้งแต่เนี่ยกันทางมาแล้วนะ เข้าไปเลย นู่น ที่โฉนดจริงๆก็อยู่ตรงนู้น นะครับตรงเสาไฟเนี่ยรั้วเนี่ย อ่าอันนี้เป็นคลองส่งน้ำ เนี่ย คลองส่งน้ำ บ้านสวยจริงๆ อ่าได้บรรยากาศนะคลองคลองสองด้านเลยนะนี่คือบ้านหลังนี้ นี่ สามห้องนอนด้วย น่าจะสามห้องนอนสองห้องน้ำ ท่านดูพื้นที่ว่างนะ ดู นี่แล้วเราได้พื้นที่ได้มีคลองได้บรรยากาศไง มีคลองด้วย ปรับเปิดไฟแป๊บนึงอ่า มันปรับไม่ทันละกล้อง อากาศอย่างนี้ <laughs> ผมยังงงเลยครับ นี่ เอาจะดูบ้านก่อนเนาะค่อยดูสระ ไปบุกบ้านก่อนเลยเราอะ อ่า นี่นะฮะ อ่าเดี๋ยวบุกยันห้องนอนเลย มีโรงรถจอดรถได้เยอะนะครับมีห้องข้างล่างอีกห้องหนึ่ง นะครับเป็นห้องครัว ดูบริเวณพื้นที่ก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูท้ายสวนกันนะ บุกบนบ้านก่อนเลย เออผมลืมดูบ้านเลขที่เลย นะครับ อ่ามีประตู มีกำแพงด้านเดียว นี่มีสวนหย่อมเล็กๆน้อยๆนะฮะ มีที่พักนั่ง ชมวิวไปอย่าเสียเวลาเลยไปเลยดีกว่า นะครับ มีรองเท้าด้วย <laughs> ก็มีสิ บันไดกี่ขั้นอ่ะ ห้าขั้นนะครับบันไดห้าขั้น สวยบ้านสวย อันนี้เขาเรียกสิงหรือกิเลนไม่รู้นะ สีสันโอเคเลยอ่ะ ไป บุกกันเลย นี่ที่นั่งพักเล่นเนี่ยบรรยากาศดี อันนี้เขาเรียกว่าเศรษฐีเงินหนานะครับ ต้นเศรษฐีเงินหนา หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเพราะบ้านผมปลูกไงแต่ไม่ค่อยจำ ขออนุญาตนะครับ โอ้ดูหิ้งพระดิ หรูอ่ะนี่ built-in ติดผนังหมดเลย โอเคเลยอะครับ นี่นะครับเป็นห้องรับแขกนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่มีห้องสามห้องนอนนะครับนี่ ขวามือสองห้องซ้ายมือหนึ่งห้องนะครับ โอเคเลยอะครับนี่ห้องน้ำ นี่นะ สามห้องนอนสองห้องน้ำต้องมีห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องไง อ่า ผมไม่ได้เปิดไฟ ไม่น่ากลัวนะครับ ไม่มีผีนะครับบ้านนี้ พระเต็มบ้านเลย นี่ผมชอบเขาบิ้วอะ นี่เห็นไหม เนี่ยสวยมาก เออหิ้งพระเขาบิ้วนี่ฮะ โอเคนะครับ ไปดูสวนกันต่อ นี่ผมชอบบรรยากาศตรงเนี้ย นี่ผมว่าใช่นะต้นเศรษฐีเงินหนานะครับเนี่ย ดูบรรยากาศรอบๆนะ นี่ ไปดูสระน้ำกัน สระน้ำไม่ใหญ่นะครับก็พอได้พอก้อมแก้ม <laughs> กอมแกม เดินทางง่ายเนาะจากเซ็นทรัลเวสเกตก็ร้อยกิโลพอดีเป๊ะเลยที่ผมบอกเมื่อกี้ จากถ้าจะนัดเจอแปลงนี้ก็คือที่อนุสรณ์ดอนเจดีย์สิบห้ากิโล แต่ใกล้กับ วัดป่าเลไลสามสิบกิโล ประมาณโดยประมาณก่อน ถนนทางหลวงหมายเลขสามศูนย์สามแปดนะ ประตูล็อกนะครับถ้าไม่ให้เราพามา ถ้าจะมาเองดูแต่ชะเง้อแต่ข้างนอกนะครับ มันก็ อันนี้ก็ได้อีกโรงหนึ่งนะ ดูสระกัน อันนี้ส้มโอนะครับเนี่ย เนี่ยส้มโอ ส้มโอมีขนุนมีมะม่วงมี อ่านี่ พอได้อยู่ครับ พอได้บรรยากาศพอได้เลี้ยงปลาพอได้ ใช้น้ำจากการทำการเกษตร เขตแค่รั้วนะอ่า รั้ว หนึ่งเอาใหม่หนึ่งไร่เจ็ดสิบห้าตารางวา มีบ้านหนึ่งหลัง อ่าพอทำสวนได้มีพื้นที่ว่างทำสวนได้ถ้าใครมองหาแปลงไม่ต้อง ใหญ่มากครับแปลงนี้ได้ แปลงใหญ่ก็เหนื่อย แปลงมากแปลงใหญ่ก็เหนื่อยมากแปลงเล็กก็เหนื่อยน้อยหน่อย นะครับ ก็อยากให้มาชมกันนะครับสำหรับแปลงนี้ อยู่ที่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีของเรานี่เองนะครับ ไปดูด้านข้างกับท้ายกัน ไหนๆก็มาแล้วเอาให้จบ น่าอยู่นะครับเป็นบ้านที่น่าอยู่เลยแหละ เดี๋ยวไปดูอันนี้อะไรอ่ะ โห ว่านหางจระเข้ ผมไม่เคยเห็นมันใหญ่ขนาดนี้เลยฮะเนี่ย เฮอร์เบอร์เฮอร์เบอร์ เนี่ย รอบข้างจะทำนากันนะฮะ เนี่ย ถ้าข้าวขึ้นเขียวขจีท่านจะได้บรรยากาศอีกอีก feel หนึ่งเลยนะ เนี่ยรอบเลยนะ พื้นที่ของเราจะมีล้อมรั้วหมดเลยนะครับ ยกเว้นด้านเหมืองนู้น ด้านเหมืองตอนแรกที่ผมให้ดูไม่ได้ล้อมจะล้อมด้านเป็นตัว L อ่า ขอบเขตชัดเจนนะครับ เนี่ย ปลูกมะพร้าวน้ำหอมก็ได้กินมะพร้าวปลูกกล้วยก็ได้กินกล้วย ดินมันดีน้ำมันดีแหล่งน้ำมันดีแต่คลองนี้อยู่ด้านหน้ากับด้านข้างเลยนะ แล้วเรายังมีน้ำในสระอีกนะ แล้วบ้านอะตามสภาพที่ผมให้ดูเมื่อกี้เลย สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสภาพบ้านนะฮะทั้งภายในภายนอกอะ แล้วบริเวณพื้นบ้านอีกเยอะเลยฮะ อันนี้มันช่องหมารอดหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอรอดไปมั่ง <laughs> ไปดูหลักเขต นี่ เราล้อมรั้วอยู่ในเขตนะ นี่แต่ละเขตอยู่นอกนี้นะ อ่า นี่เห็นไหม แล้วก็ยิงไปอ่ะ ประมาณสี่สิบเมตรอ่ะ ท่านดูบริเวณรอบข้างดิ เนี่ย ได้บรรยากาศธรรมชาติสุดๆอ่ะ ยิ่งฝนตก ฝนตกมันจะได้มีเสียงกบเสียงเขียดร้องเนาะ เนี่ยบรรยากาศดีมากครับ แล้วก็ไม่ได้กลัวไม่น่ากลัวไม่เปล่าเปลี่ยวไม่วังเวงด้วยนะ เออ เอาไว้ว่ามาชมเองมาสัมผัสเองดีกว่า สัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้นะครับ มันจริงไหมอย่างที่เราที่ผมให้ข้อมูลไปนะครับ ส่วนใหญ่เราจะให้ข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีหมกเม็ด ถ้าหมกเม็ดเนี่ยถ้าท่านมาเห็นไม่ไม่ตรงไปตามจริงที่เราพูดเนี่ย ท่านก็เสียความรู้สึกไง เสียเวลาด้วย โอ้ไหนบอกว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้เสียอย่างนั้น เอ้ยสวยอย่างนั้นสวยอย่างนี้พอมาถึงเวลาจริงมันไม่ใช่เป็นไปตามที่เราพูดไง มันก็เสีย อันไหนดีก็ว่าดี ไหนไม่ดีก็ว่าไม่ดีไปนะครับ เอาความจริงมาคุยกัน ข้อดีก็ดีไป ถ้าข้อเสียถ้ารับได้ก็โอเค อ่า ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับ โฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะครับ ไม่มีแล้วสมัยนี้ เขตพื้นที่นี้นสสามไม่มีละ คุ้มครับแปลงนี้ โอเคนะครับ ก็นี่เห็นไหมพื้นที่บริเวณว่างเยอะมากเลย ถนนก็กว้างนะครับ ถนนก็กว้าง ทางทางก็ดี บ้านก็ดี คือเจ้าของบ้านน่าจะมีรสนิยมดีด้วย ถึงได้ดูแลบ้านดีด้วย แล้วก็มีบิ้วติดผนังหมดเลย อ่ะ มาชมเองนะครับ เราก็ให้ข้อมูลเบื้องต้นที่เหลือที่ให้ท่านตัดสินใจนะครับ เราไม่สามารถตัดสินใจซื้อแทนท่านได้ นอกจากเราจะเป็นกระบอกเสียงให้ข้อมูลแก่ท่านโดยละเอียดในเบื้องต้น ที่เหลือก็คือท่านต้องมาดูมาสัมผัสด้วยตาของท่านเอง อ่ะ โอเคนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับแปลงนี้บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งไร่เจ็ดสิบห้าตารางวา อยู่ที่ตำบลไร่รถ อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี ฝากไว้ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ